แค่นั้นละมั้งนะ
ได้แค่ตรงนี้เหรอคะ
เออ
ได้แค่ตรงนี้ค่ะเดี๋ยวทำ เอ ที พี ก่อนค่ะ
นี่มาแปลงที่ ยี่สิบสาม นะครับ เป็นแปลงติดตาม ซึ่งได้ทำไว้ช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ในพื้นที่เขตรักษาพันธุ์ป่าบุญทิกยอดมนนะครับ
ยี่สิบสาม
ก็ว่าเขาอันนี้พวก
มึงจะเลือกน้ำหรือมึงจะเลือกเขา
ป้าจุด
ไม่เลือก
ห้าห้าสี่ เอ ที พี นายสอง
เอาเล็กอยู่จองมาเลย
เอา ไปมัน
หนึ่งหกสี่ เก้าแปดสี่หนึ่งต้นมะขามมะขามมะขามต้น มุม
พี่เปียมเอากับข้าวพี่เปียม
ครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ
พี่เปียมแบกน้ำไปเพื่อท่านเด้อขวดหนึ่ง
ตัว เอ็ก ที
มีไว้สำหรับ
จากบ้านปากไม้
วางแผนแล้วก็มองว่าเออ คราวที่แล้วเนี่ย ในกรณีอย่างเงี้ย คราวที่แล้วเนี่ย เขาไปนอนที่ไหนเขาจอดที่ไหน อาร์ โอ อยู่ไหน อาร์ อยู่ไหน พี ซี อยู่ไหน ใช่ไหมจุดที่เรา จุดที่เราจะต้องสนใจมากที่สุดก็คือ ซี ซี เท่านั้นเอง จุดอื่นมันเป็นเพียง มันจะ เอ็น อี หรือมันจะ E
ก็หมุนปกติ
ใช่ไหม
ค่ะ
เออเพราะว่ามันอยู่กลางๆเนาะ
ค่ะ
รู้สึกมันจะยี่สิบสองจุดห้า
อืม
เธออ่านไว้ดูว่า ถ้ามันไอ้ตรงนี้มันเก้าสิบ สิบสองจุดห้า ยี่สิบอ่ะ
นี่ก็แปลงติดตามแปลงที่ ยี่สิบสาม นะครับ
ถามผู้ไปวัด
กี่ต้นนะครับ
เออ
ติ๊กคะกี่ต้นนะคะ
สิบสี่
ครับ
สี่ หกสี่แปด
นี่เด้อนี่เด้อ
ต้นกระไนอ่ะพี่
ครับ
สองต้น
ทิศเหนือสองตะวันออกสาม
ด้านในเหรอ
กระไน
ทิศใต้สองเมตร
ครับสองต้นครับ
ตะวันตกเมตร
ยาวกว่านี้
สิบห้าเมตร
ได้ยินไหม
โตห้าสิบแปด สูงแปดเมตร ทิศเหนือสาม